สวัสดีครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งวัสดุมาลองนะครับ จะเป็นกระดูกหมูนะครับ กระดูกหมู โอ้โห ตัวนี้กลิ่นค่อนข้างแรงครับ จะมีไข่ด้านในด้วย <laughs> กลิ่นแรงมากครับ เดี๋ยวจะลองกันครับ ก็ เอ่อ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตีป่นนะฮะ ตัวนี้มอเตอร์ห้าแรงครับ รูตะแกรงก็จะเป็นรูตะแกรง สามถึงสี่ มิลครับ ตัวนี้เน้นละเอียดครับ ด้านในก็จะมีตะแกรงครับ นี้ใส่ไปก่อนลังหนึ่งนะครับ ลังเล็กๆ พอดีลูกค้าส่ง เอ่อ วัสดุมานะครับ ยังไม่ค่อนข้างสดนะครับ ก็กลิ่นค่อนข้างแรงครับ ก็ ตัวนี้ลองกับตัวเครื่อง เอ่อ ที เอส ยี่สิบ ครับ ตีป่นกระดูกหมูนะครับ ก็ลูกค้าต้องการละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีบดไปสักพักหนึ่งนะฮะตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ค่อนข้างลงช้านะครับ เพราะว่าเพราะว่าตะกุไอรูตะแกรงขนาดเล็กนะครับ ก็ลองลองเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวมาดูวัสดุกันนะครับ วัสดุก็จะมีตัวปนละเอียดปนหยาบนะครับ ปนปนกันมีทั้งละเอียดทั้งหยาบ ชิ้นงานที่ออกมานะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคฮะ
เทียบนี่หน่อย
ตัวนี้ลูกค้าต้องการบดทำลายนะครับเพื่อย่อยสลายนะครับ
เทียบน็อตเอาน็อต
กับพื้นที่ที่จำกัด
อ่านี่
เปรียบเทียบนะครับ เทปพันสายไฟแล้วก็น็อตนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมของทุกท่านนะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ บริษัทสยามแม็กยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ